วันนี้เรามีพนักงานมาเก็บลำไยช่วยนะคะ
นี่โยนนี่
เน่าร่วงมาแล้ว เก็บไปให้ลิงค่ะบอกดิ
โอ้ เก็บไปให้ลิงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ลิงมัน ลิงมันปอกเก่งเหรอ แม่
ฮะ
อันนี้อันนี้ลิงมันปอกเก่งเหรอ
เออ อืม
โอ้ไม่เอามาไฟ โอ้ได้ไปหนึ่งต้นละโอ้ต่อไปต้นนี้
อ๋อร่วงหมดเลย
ร่วง
ต้องเก็บข้างล่างมัน มันร่วงมาแล้วอ่ะ
หนู เดี๋ยวหนูกรุณาเก็บก่อน เฮ้ยแม่กดเก็บก่อนนะ ต้นหนึ่ง
มันกินไม่ได้ลูกอย่ากินเลย
ทำไมอ่ะ เอาไปให้ลิงหรือ มันคืออาหารของลิงหรือไง อุ้ยกินนิดหน่อยก็ไม่ได้
เดี๋ยวกินเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่สบาย
ไม่สบาย
พี่นัทไปเยี่ยวก่อนได้ไหมนะ เธอเธอไปเดินดูคนงานเธอเดี๋ยวมันอยู่ไหน
โอ้แม่แม่เก็บ โอ้ เก็บตรงนี้ก่อนดีกว่า